และนายลูกวัวนะคะเป็นสองคนที่ช่วยเหลือพาเสียแป้งหลบหนีออกจากโรงพยาบาลเข้ามอบตัวแล้วนะคะในขณะที่กรมราชทัณฑ์เพิ่มรางวัลนำจับเสียแป้งตอนนี้เป็นคนเดียวที่ยังหลบหนีหนึ่งล้านบาทค่ะ
อืมอร่อยจัง
อยากได้จัง
แล้วให้
สติ๊กเกอร์ชุกกี้ชุกกี้ติดที่ไหนก็สนุกชุกกี้ชุกกี้แถมฟรีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมลายหมีนุ่มไต่นิ่มมีให้สะสมหกสิบแบบตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ว้าว
ตรงนั้นตรงนี้ไหนล่ะริ้วรอย
เค เอ Aging Pro ด้วยส่วนผสมชั้นนำของโลกช่วยลดริ้วรอยให้ผิวดูอ่อนเยาว์
ปูเลือก เค เอ Aging Pro มือโปรเรื่องริ้วรอย
Morning ครับชอน
Hi พี่ชอน
ว่าไง
มีเพลงใหม่พี่
เริ่มวันใหม่ด้วย Boss Coffee
ดื่มด่ำระดับบอสได้ทุกที่ใหม่ Boss Coffee Caramel
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
อีก้าวของวงการภาพยนตร์ไทยครั้งแรกที่คนไทยจะได้ดูหนังไทยบนจอยักษ์ ไอแม็กซ์ เต็มรูปแบบ ธี่หยดภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงเสียงปริศนาสุดหลอนที่ไม่ต้องจินตนาการเองอีกต่อไปได้ยินเต็มหูสะพรึงเต็มตาสัมผัสประสบการณ์หลอนกว่าที่เคย ธี่หยด ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ ไอ แม็กซ์
ถ้าเราไม่ได้เป็นดาราจะมีคนมาดูแลเราดีขนาดนี้ไหมเนี่ย
ลองปะล่ะลองตัวกัน
เมนูพิเศษ
หรือเขาจะจำเราได้ไม่ใช่หรอก
ดูสิ ประสบการณ์พิเศษมีได้เฉพาะคุณบัตรเครดิต ยู โอ บี
รู้ไหมใครๆถึงชอบเบงเบง
เบงเบงเวเฟอร์กรอบราดคาราเมลหอมหวาน
และยังโรยข้าวพองกรุบกรอบเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้นโอ้เจ้มจนเบงเบงใช่ now ใครๆก็ชอบใครๆแชร์
ผมอยากเป็นเกษตรกรเหมือนพ่อผมครับ พ่อผมเป็นเกษตรกรตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเกิดซะอีก พ่อทำงานหนักเพื่อให้ผมกับแม่อยู่ดีกินดี และนี่คือรางวัลที่พวกเราภูมิใจ โตขึ้นผมจะเป็นเกษตรกรที่เท่แบบพ่อให้ได้
ส่งต่อทุกความภาคภูมิใจของเกษตรกร จอห์นเดียร์
รอมานาน ยู วี แรงเบอร์ไหนก็มาเหอะ แดดสู้มา ผิวเด้งสู้กลับด้วย Biore ยู วี Aqua Rich ที่มี Micro Defense อนุภาคเล็ก save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน กันแดดช่วยบำรุงสูตรน้ำผิวดู bright ทุกซอง ลองเลย
สุดยอดมากขอบคุณทุกคนครับ โชว์นี้ซ่าสุดๆไปเลยพี่ เฮ้ยนนท์มาดูนี่สิ เฮ้ยเขาสร้างแล้วแต่ยังไม่เริ่มเลยเหรอ หรือว่า เปิดเป๊ปซี่เมื่อไหร่ก็ซ่า
ฮะ ยังไม่กลับกันอีกเหรอ
ขอซ่าต่อด้วยคนดิ จังหวะซ่าไม่มีวันหมด มีเป๊ปซี่ขวดใหญ่ โมเมนต์ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์
สนับสนุนโดย รถยนต์ เอ็ม จี ห้า
Eucerin Urea Repair Plus พร้อม ceramide และ จี จี ช่วยเติมความชุ่มชื้นยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง
แชมพูปิดผมขาว โอเคเฮอร์เบิล
ติดตามมาต่อนะครับเรื่องเด่นในนี้เสาร์อาทิตย์ครับไปดูกรณีของเสี่ยแป้งครับเป็นนักโทษชายที่หลบหนีไปหลังจากที่ทำทีว่าป่วยแล้วก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลการหลบหนีไปเนี่ยมีลูกน้องคนสนิทสองคนที่พาหลบหนีนะครับก็คือนายบิ๊กแล้วก็นายลูกบัวล่าสุดสองคนนี้เข้ามอบตัวแล้วนะครับมีแค่เสี่ยแป้งเท่านั้นที่ยังหลบหนีอยู่ตอนนี้รางวัลนำจับนะครับเพิ่มจาก หนึ่งแสนนู่นนะฮะ